สวัสดีค่ะสำหรับเรื่องสัมผัสพิศวงนะคะซาร่ารับบทเป็นแองจี้ค่ะแองจี้ก็จะเป็นคนที่มีหูทิพย์นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟในโรงพยาบาลของหมอดีค่ะ จะบอกว่าคิดถึงทุกคนมาก เพราะว่าเรื่องนี้เราถ่ายกันหลายปีมากจะไม่ต่ำกว่า 5 ปีนะคะ ก็คิดถึงค่ะคิดถึงบรรยากาศกอง ถ้าถามว่าส่วนตัวเนี่ยเชื่อเรื่องสัมผัส Sixth Sense หรือไม่นะคะ ส่วนตัวเนี่ยจริงๆยังไม่เคยมีประสบการณ์ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเองเนี่ยลึกๆแล้วเชื่อเรื่องของเหตุและผล แล้วก็เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมค่ะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับเรื่องสัมผัสพิศวงนะคะ ทุกวันอาทิตย์ช่อง9 MCOTHD นะคะ หมายเลข 30 ค่ะ